สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานนะครับ ทีมดีนะครับคูโบต้าบ้านดุงของเรานะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่นะครับผมทีมงานทีมดีเซลลัก ผมเซลเกมเซลโนเซลแพนแล้วก็เซลกุ้งนะครับกะขออวยพรให้พี่น้องที่กำลังเดินทางนะครับบ่ว่าจะไปไสก็ตามนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นจากต่างประเทศหรือว่าอยู่ในเมืองไทยเฮาขายเดินทางปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีนะครับจากคูโบต้าบ้านดุงของเฮานะครับมื้อนี้เดี๋ยวให้เซลล์ทุกท่านอวยพรให้ลูกค้าเนาะความเจ็บไม่ได้ความไข่อย่าให้มีเอาเซลล์รักก่อนนิดนึงกันครับผม
ครับผม
ครับ
อ่าสำหรับผมนะครับผมเซลล์รักนะครับกะสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องเนาะเออกะเดินทางไปไสกะขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโชคโชคมันมันๆตลอดปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
เซลโน
ครับผมสวัสดีครับผมเซลโนครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่เดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับผมช่วงนี้รถติดนะครับผมพี่น้องเดินทางด้วยความระมัดระวังแล้วก็ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีอย่างกับที่เซลหลักเพิ่นบอกนะครับผมสุขๆมันๆครับสุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับผม
อ่ะเซลแพน
สวัสดีค่ะเซลแพนคู่บตาบันดุงจ้าสวัสดีวันปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ ขอให้ลูกค้าทุกๆทท่าน หรือว่าทุกๆ คนที่ชมคลิปนี้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพและก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังจ้า
เซลกุ้งน้ำบัดนี้
สวัสดีจ้าเซลกุ้งจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยได้จ้า ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า
ครับผม
ค่ะ
ครับผมจากทีมงานทีมดีคูโบต้าบ้านดุงเฮามื้อนี้กะถือว่าเป็นมื้อหนึงเนาะเป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วเสียรักมื้อกะสิบสองแล้วเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยของเฮาแล้วกะ
โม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 หามครับ
เมาห้ามครับนะครับเมาให้นอนนะพี่น้องหรือว่าคู่เมาก็ได้เลาะก็ได้แต่ว่าห้ามครับนะครับเนาะเอามื้อนี้ก็ถือว่าทีมงานทีมดีคูโบต้าบ้านดุงกะขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขทุกคนเดินทางปลอดภัยมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ